เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสี มีภาพมาให้นะคะ แล้วให้เขียนให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ จำนวนคละก็จะมีจำนวนกับเศษส่วนที่เขียนอยู่ด้วยกันนะคะ นับจำนวนก่อนค่ะ นับว่ามีภาพที่ระบายสีเต็มรูปกี่รูปคะ หนึ่ง สอง เราก็เขียนสองค่ะ มีจำนวนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปตัวเศษ ตัวเศษก็นับส่วนที่ระบายสีค่ะ หนึ่ง สอง สาม เศษสาม ตัวส่วนนับทั้งหมดนะคะ ที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกันทั้งระบายสีและไม่ได้ระบายสีค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็คือส่วนแปด เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า สอง เศษสาม ส่วนแปด ต่อไปเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เราอ่านจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนค่ะ ก็คือ สอง ต่อไปอ่านตัวที่อยู่ทางด้านบนนะคะ อ่านว่าเศษ ก็คือเศษสาม ต่อไปอ่านตัวที่อยู่ทางด้านล่างค่ะ อ่านว่าส่วน ก็คือส่วนแปด เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สอง เศษสาม ส่วนแปด เขียนจำนวนคละและตัวหนังสือแสดงส่วนที่ระบายสี มีภาพมาให้นะคะ ให้เขียนในรูปของจำนวนคละ จำนวนคละก็คือจะมีจำนวนกับเศษส่วนเขียนรวมอยู่ด้วยกันนะคะ เรานับจำนวนก่อนค่ะ นับภาพที่ระบายสีเต็มรูปนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือสี่ เราได้จำนวนแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปตัวเศษค่ะ ตัวเศษก็ดู อ่า รูปที่แบ่งเท่าๆกันนะคะ แล้วนับส่วนที่ระบายสีค่ะ ระบายสีหนึ่งส่วนนะคะ ก็คือเศษหนึ่ง ตัวส่วนก็นับทั้งหมดค่ะ ทั้งที่ระบายสีและไม่ได้ระบายสี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือส่วนห้า เขียนเป็นจำนวนคละได้ว่า สี่ เศษหนึ่ง ส่วนห้า เขียนเป็นตัวหนังสือ เราอ่านจำนวนที่อยู่ทางด้านหน้าก่อนค่ะ ก็คือ สี่ ต่อไปนะคะ อ่านตัวที่อยู่ทางด้านบน อ่านว่าเศษ ก็คือเศษหนึ่ง ต่อไปตัวที่อยู่ทางด้านล่าง อ่านว่าส่วนนะคะ ก็คือ ส่วนห้า เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่า สี่ เศษหนึ่ง ส่วนห้า